ตัวเทพประจำสัปดาห์วันนี้นะครับก็จาดอนซานโชนะครับนะมากับสไตล์ Prolific Winger นะครับเล่นได้ปีกซ้ายขวา สอง ฝั่งนะครับผมถนัดเท้าขวาเป็นหลักเท้าซ้ายใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็เทคนิคการเล่นของเขาเนี่ยเล่นยังไงถึงจะรีดประสิทธิภาพความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยออกมาได้ดีที่สุดนะครับผมนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับมีดีตรงไหนแย่ตรงไหนบ้างเล่นยังไงดีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่อยากเติม eFootball ผมขอแนะนำเติ้ลเลวัตบัวหลวง ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่างแรกเลยนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องของความคมนะครับผมนะสำหรับใครที่ยืนในตำแหน่งปีกขวานะครับก็แนะนำว่าเป็นการเล่นแบบ cut inside เข้ามาไซด์ก้อยปั่นนะครับก็จะทำได้ดีมากๆนะแล้วก็การจบสกอร์นะครับให้มาที่ แปดสิบสอง นะครับก็แนะนำว่าเป็นการยิงระยะประชิด หรือการยิงในพื้นที่ที่ไม่ได้ไกลจากประตูมากนะครับแบบนี้จะหวังผลได้ดีกว่าสำหรับใครที่ต้องการใช้ซานโซ ซานโซวะชันซานโชนะครับในการยิงนะครับนี่ก็แนะนำว่ายิงประมาณหน้ากรอบอย่างนี้ก็จะดีที่สุดนะครับไกลเกินกว่านั้นอาจจะหวังผลได้ไม่ดีมากนะครับผมนะ การจ่ายบอลของซานโชนะครับก็ low pass อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า lofted อยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะครับช่างน่าเสียดายนะครับที่เขาไม่มี weighted pass หรือ through passing เลยนะครับแต่ที่มีการจ่ายบอลครับก็เป็นเรื่องของ skill pinpoint crossing นะก็ทำให้การเปิดบอลเนี่ยโค้งเข้าหากองหน้านะครับผมนะก็หลักๆการเล่นนะครับก็จะเป็นการเล่นปีกที่ ตัดเข้ามาด้านในนะครับแล้วก็เป็นการชิปเปิดโด่งๆให้เพื่อนหม่งแบบนี้จะดีที่สุดนะครับจะดีกว่าการเปิดแบบ stunning มาแรงๆนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นการเล่นชิปบอลเบาๆมา หรือว่าจะเป็นเปิดแบบโด่งๆให้เพื่อนง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดมันเป็นจังหวะต้องฝืนเปิดเท้าซ้ายแบบนี้นะครับก็ยังสามารถทำได้ บางครั้งนะครับย้ำนะครับว่าบางครั้งก็สามารถทำได้โดยการเปิดเท้าซ้ายและยังเปิดได้ดีแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำนะเพราะค่าการใช้ความแม่นยำหรือความชำนาญเท้าไม่ถนัดเขาเนี่ยให้มาน้อยมากเลยนะครับนะแล้วก็เรื่องการแทงบอลนี่อาจจะได้แทงไม่ได้เวอร์มากเหมือนตัวจ่ายบอลเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจังหวะไหนมันเป็นพื้นที่โล่งจริงๆเขาก็ยังคงสามารถจ่ายได้ดีนะครับแต่ก็การเปิดมุมนะก็เปิดอยู่ที่ แปดสิบห้า แปดสิบ ต้นๆนะครับก็ใครที่มีตัวเปิดมุมที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่แนะนำนะครับแต่ก็เปิดได้นะสำหรับใครที่ต้องการใช้ซานโชนะครับเรื่องสุดท้ายแล้วครับข้อเสียของซานโชเลยนะก็คือความแข็งแกร่งครับทุกคนหลายครั้งนะครับที่ผมได้เล่นซานโชและก็ได้ดวลกับแบ็คขวาแบ็คซ้ายหรือจะเป็นกองหลังของทีมตรงข้ามเนี่ยเมื่อทีมตรงข้ามทำการเข้ามาระยะประชิดนะครับหรือต้องดวลกันแบบระยะแนบเนื้อเนี่ยซานโชจะเสียการทรงตัวจะเสียการครอบครองบอลได้ง่ายมากๆเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อเสียที่ผมเสียดายมากๆเลยนะก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซานโชนะครับนะก็ข้อดีข้อเสียของเขาก็ตามที่พูดไว้ในคลิปเลยนะครับส่วนค่าพลังรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ได้ตัวนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะ ก็เป็นปีกอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นเล่นฝั่งขวา เน้นชิปบอลเปิดบอลหรือจะตัดเข้ามาซ้ายก้อยนะครับหรือจะเล่นปีกขวาไอปีกซ้ายนะครับแล้วก็เน้น cut เข้ามายิงด้วยเท้าขวา หรือว่าจะเป็นการชิปบอลเปิดให้เพื่อนถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็มีความเร็วนะครับ แล้วก็ครอบครองบอลได้ค่อนข้างดีนะแต่ก็ติดเรื่องเดียวจริงๆนะครับเรื่องเดียวจริง ๆ เลยก็คือความแข็งแกร่งนะครับที่น้อยมากๆ เปราะบางมากนะครับผมนะก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับใครที่ได้ตัวนี้ดีใจกันหรือเปล่า หรือว่าเอาไปลองเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบไหมถูกใจไหมหรือว่า มีอะไรพูดเพิ่มเติมพูดเสริมเกี่ยวกับจาดอนซานโชนะครับก็มาเม้นพูดคุยกันได้ที่คลิปนี้เลยนะครับผมนะ